แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ด้วยกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายมุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้สามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา และภาคีเครือข่าย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งสามารถเป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ จึงต้องมีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก ตำบลโพตาก อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย มีบทบาทและภารกิจจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนในพื้นที่บริเวณอำเภอโพตาก ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง มีบุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก จำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายเรวัต กงเพชร ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก โดยได้กำหนดปรัชญาวิสัยทัศน์เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานดังนี้ ปรัชญา คิด เป็น เอกลักษณ์ ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ อยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตากได้ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผลและมีการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำศาสตร์ในการพัฒนามาใช้ในการบริหารสถานศึกษา นำความรู้จากภูมิปัญญาความรู้สมัยใหม่ นำหลักการทรงงานเป็นหลักคำสอนในการบริหารสถานศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อเป็นการสานต่อพระราชปณิธาน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก จึงขอนำเรียนข้อมูลผลการปฏิบัติงานประกอบการขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร องค์ประกอบที่หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยได้ดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ผู้บริหารสถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารจัดการศึกษาสี่ด้านคือ งานบริหารทั่วไป การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงบประมาณ ผู้บริหารสถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้มีคุณภาพ มีการประชุมวางแผนทบทวนการพัฒนาหลักสูตร การศึกษาด้านอาชีพให้กับคณะครูเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้ศึกษาข้อมูลสภาพปัญหาจากแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความต้องการของชุมชนท้องถิ่น ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยสถานศึกษาได้นำหลักสำคัญของการใช้กระบวนการ พี แอล ซี คือ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์ในการพัฒนา ศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่ เก้า และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานสร้างความรู้ความเข้าใจรวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลในการดำเนินงานของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการจัดทำแผนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำความรู้มาถ่ายทอดเป็นเรื่องเล่าและการถอดบทเรียน รวมไปถึงการศึกษาเอกสารสร้างความเข้าใจร่วมกัน นำมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน จนสามารถเป็นครูแกนนำได้ โดยการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายเช่น การเรียนรู้แบบพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนแบบออนไลน์ และการเรียนรู้แบบฐานการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกการศึกษา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้ ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้และการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการในการพัฒนาอุปนิสัยของผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูแกนนำสามารถขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษาให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษา หรือหน่วยงานอื่นๆ องค์ประกอบที่ สาม นักเรียน ผู้เรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านการลงทะเบียนรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางด้านฐานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งผู้เรียนได้นำไปใช้ในการวางแผนชีวิต มีครูให้ความรู้ตามโครงการจัดกระบวนการส่งเสริมการเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการจิตอาสากิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นต้น ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เป็นไปตามระเบียบ กฎเกณฑ์ กฎหมาย และข้อบังคับต่างๆของสังคม องค์ประกอบที่ สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงมีบทบาทและส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานของสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมกำกับติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติงานประจำปี ตลอดจนสนับสนุนการจัดกิจกรรม และการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา จนเห็นผล เช่น ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา ตลอดจนสนับสนุนแรงกายและแรงใจในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ด้านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก มีผู้รับผิดชอบด้านการใช้อาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมให้มีความพร้อมของอาคารสถานที่ที่อำนวยต่อการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงานโครงการงบประมาณปรับปรุงสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้หรือฐานการเรียนรู้ ครู บุคลากร และนักศึกษา มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาอาคาร สถานที่ สิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ร่มรื่นปลอดภัยเหมาะสม เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้พร้อมให้หน่วยงานอื่นและชุมชนได้ใช้ประโยชน์ ตลอดจนมีการพัฒนาอาคารและสถานที่ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก มีแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมของสถานศึกษาอย่างพอเพียง โดยจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้า และขยายผลการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลโพนทอง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนพคสองห้า ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลอำเภอโพตาก แหล่งเรียนรู้สวนมะนาวเกษตรตามอำเภอใจ ซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และวิสัยทัศน์ ของสถานศึกษา โดยในแต่ละฐานการเรียนรู้ มีครูแกนนำและนักศึกษารับผิดชอบ สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์ฐานการเรียนรู้ในการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารและครูแกนนำ สามารถขยายผล ให้ความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อเข้ารับการเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยให้ความช่วยเหลือในด้านหลักสูตรแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน และการให้ความร่วมมือในการขยายผลและขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก มีการจัดทำบันทึก เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาเครือข่าย และมีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก มีกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนรวมถึงหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการสนับสนุนกิจการโครงการต่างๆจากการดำเนินงาน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตากได้เป็นที่ยอมรับในการบริหารจัดการทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยอมรับเป็นแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ชุมชนหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย เห็นคุณค่ายอมรับในการขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นผลงานความสำเร็จและความภาคภูมิใจมาให้แก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากร รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพตาก ยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน สังคม โดยพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักศึกษาและประชาชน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการเสริมสร้างทักษะความรู้ ให้มีอยู่ มีกิน มีอาชีพ เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้กับผู้ที่สนใจยกคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง